วันนี้จะมารีวิวเรือสองตอนเนี่ยครับ แบบละเอียดนะครับข้างใน ว่ามันมีอะไรบ้าง ซื้อมาจากไหนราคาเท่าไหร่ทำอะไรไปบ้างครับ ก็ อันนี้ครับ ชุดหางเนี่ยครับราคา หกร้อยครับ นี่ครับ ใบพัด ใบพัดสี่สิบมิล ราคา ถ้าจะไม่ผิดประมาณ สี่ร้อยครับสี่ร้อยห้าสิบมั้ง แล้วก็ นี่ตัวมอเตอร์ครับ สามร้อยห้าสิบ นะจะมีปลั๊กไอ้ตัวเนี่ยมาไหมครับ เออผมวางไว้ไหนแล้วจำไม่ได้ เซอร์โว นะครับเซอร์โวกันน้ำ กันน้ำมาจากโรงงานครับ แล้วก็ ร้านทำมาอีกทีครับที่ อาร์ ซี ไปเร็ว ไม่รวมเหล็กๆนี้ครับ อ้อลืมบอกอันนี้ซื้อมาจากเรือลุงแบงค์ครับ ตอนนี้มาซื้อใหม่คอหมูอีกห้าร้อย มอเตอร์นี้จากช่างเล็กพัฒนาครับ เซอร์โวจากร้าน อาร์ ซี ไปเร็ว ราคาน่าจะประมาณ สามร้อยเก้าสิบครับกันทำกันน้ำแล้วร้านทำอีกที แบตนี่ก็ สองพันสองร้อยครับ ซื้อมาจาก Lazada ประมาณห้าร้อยนิดหน่อยครับ แล้วก็มีตัว Receiver นะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ซื้อแยกนะครับซื้อมาจากโรงงาน นะครับ ไม่ใช่โรงงานดิสั่งจาก Lazada มา แปดร้อยยี่สิบบาทเอเรือลำนี้ยัง ทำสีไม่เสร็จครับ ทำไปมั่วๆ นี่ครับ ใช้รีโมทตัวนี้ <coughs> แล้วเนี่ยใช้ของอันนี้ครับ เอฟ เอส จี ที สาม บี นะครับ แล้วก็มี สายต่อเนี่ยจำไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ต่อกับ receive ไม่ไม่ใช่ receive มันเออไม่ใช่มันต่อจาก receive อันนี้ครับ แล้วอันนี้ก็ต่อ speed ส่วนสายนี้ต่อ servo ครับ ผมซื้อมาแยกๆครับ แล้วก็มาใส่รวมกัน จะประมาณนี้ครับ ค่าทำค่าใส่นี่ก็ประมาณแปดร้อยนะครับ ก็แปดร้อยก็มีทำนี้กันน้ำอันนี้ แต่ตอนทำนั้นมันมีนี่นะครับ มันมีสปีดอันนี้ ก็วางมาดีครับ เก็บสายมาเนียน และสปีดนี้ผมมันเสีย ผมก็เลยซื้อใหม่ มันเป็นอะไรไม่รู้ครับ อ่าคุยต่อ เอาเรื่องมาเยอะ ไอ้ที่ทำมาแปดร้อยมีทำกันน้ำอันนี้ เก็บสายไฟ แล้วก็ขานี้ แล้วก็อันนี้ครับเหลืองๆข้างในเนี่ย แท่นวาง แล้วก็แท่นหมุน เดี๋ยวที่เป็นอะคริลิกเนี่ย <coughs> แล้วก็มีเหล็กอันเนี้ย จากร้านมานะพยัคฆ์ลำพองครับ เนี่ยครับประมาณนี้อ๋อหรือบอกเรือจากช่างเล็กพัฒนาครับนี่ครับ นี่ก็เป็นโต๊ะ <coughs> โต๊ะรีวิวของผมครับ มีอะไรก็จะมีรีวิว ต่อไปก็จะเป็นรีวิวเรือกระป๋องลำนี้ครับ เฮ้ยระนาดเอก นี่ครับคลิปที่แล้วรีวิวคุย นี่ครับ ท่อยังอยู่ดีเหมือนเดิมครับ ยังไม่ไปไหน แค่ไม่น้ำไม่มีเล่นครับ <laughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ